สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นตัวเจาะรูไฮดรอลิก CH-80 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสเปคแรงอัดสูงสุด ห้าสิบ ตัน เจาะเหล็กแผ่นหนาได้สูงสุดอยู่ที่ สิบหก มิล ตัว CH-80 นี่นะครับจะต้องต่อเข้ากับปั๊มไฮดรอลิกรุ่น สอง หัวนะครับ แบบนี้ ในชุดก็จะมีลูกเจาะแถมมาให้ทั้งหมด สี่ ลูกนะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่ไซส์ สิบหก มิล สิบแปด มิล ยี่สิบสอง มิล แล้วก็ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็น้ำหนักเนี่ยประมาณเกือบร้อยกิโลนะครับ ซึ่งทางเราจะไม่จัดส่ง อันนี้จะต้องรบกวนเป็นคุณลูกค้าเนี่ยมารับของเองที่หน้าร้านนะครับ เพราะว่าหากคุณลูกค้ามาที่หน้าร้านแล้วเนี่ยทางเราจะได้แนะนำแล้วก็ให้ทางทีมงานเนี่ยสอนเรื่องการใช้งานให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะก่อนที่จะนำไปใช้ท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ